สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีคนถามว่าเที่ยวเมืองไทยในสายตาฝรั่งเนี่ยเขาจะนึกถึงอะไรกันบ้างคำตอบส่วนใหญ่นะครับ ก็คงไม่พ้นทะเลสวยๆ น้ำใสๆที่อันดามัน ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงริมหาด หรือไม่ก็วัดวาอารามที่สวยอลังการใช่ไหมล่ะครับ แต่เชื่อผมไหมว่ามันมีสวรรค์ลับๆของเมืองไทยอีกที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ ขับรถไปแป๊บเดียว แต่โคตรมหัศจรรย์ และที่สำคัญคือยังไม่ค่อยมีทัวร์ต่างชาติไปลงที่นั่นเยอะนะครับ วันนี้เราจะพาไปบุกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านมุมมองของยูทูบเบอร์คู่รักสายเที่ยวช่อง GO เล็กที่ชื่อว่าเจฟกับอเล็กซ่านะครับ ที่ทริปนี้ทำเอาฝ่ายหญิงถึงกับปล่อยโฮออกมากลางป่าเลยครับ แล้วชาวต่างชาติคนอื่นๆ พอได้ดูคลิปนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ไปลุยกันเลยครับ คือจิ๊บกับอเล็กซ่าเนี่ยเขาถึงกับยกให้เขาใหญ่เป็น The Best Kept Secret in Thailand หรือความลับที่ดีที่สุดของเมืองไทยเลยนะครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยมีคนไทยมาเที่ยวที่นี่เป็นล้านๆคน แต่สำหรับฝรั่งแล้วเขาใหญ่ยังเหมือนเป็นดินแดนลึกลับอยู่เลยนะครับ คือมันแปลกมากนะครับที่สถานที่ที่เจ๋งขนาดนี้ แล้วอยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ไม่กี่ชั่วโมง มันกลับรอดจากเรดาร์ของนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่ไปได้ยังไงครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ผมว่านั่นแหละคือเสน่ห์ของมันเลยครับ เพราะมันทำให้ธรรมชาติยังคงโคตรจะบริสุทธิ์อยู่เลยไง ทริปของสองคนนี้คือเริ่มมาก็ adventure เลยนะครับ คือต้องตื่นกันตั้งแต่ตี 5เพื่อรอสิ่งที่เรียกว่าแท็กซี่ปริศนาตอน6โมงเช้าลองนึกภาพตามนะครับ ตื่นมาฟ้ายังมืดๆ ยืนรอรถอยู่ข้างทางแบบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ชื่อคนขับ ไม่เห็นหน้าตาไกด์ไม่รู้ทะเบียนรถ รู้แค่ว่าปลายทางคือเขาใหญ่เท่านั้น เป็นผมนะ ก็มีคิดบ้างแหละว่า เอ๊ะ นี่ทัวร์จริงหรือเปล่าวะ หรือจะโดนหลอกไปไหนเนี่ย มันเป็นความรู้สึกทั้งตื่นเต้น ทั้งแอบหวั่นๆปนกันไปเลยนะครับ แต่แล้วเซอร์ไพรส์แรกก็มาถึงครับ ระหว่างทางเนี่ยไกด์ไม่ได้พามุ่งตรงไปเขาใหญ่เลยซะทีเดียวนะครับ แต่แวะที่วัดแห่งหนึ่งที่ทำเอาอเล็กซ่าถึงกับอ้าปากค้าง เพราะต้นไม้ใหญ่ในวัดเนี่ยมันไม่ใช่ผลไม้หรือใบไม้นะครับคุณผู้ชม แต่มันคือค้างคาวแม่ไก่เป็นร้อยๆตัว ห้อยหัวนอนกันเต็มต้นไม้ไปหมดเลยนะครับ เหมือนเป็นเพดานที่มีชีวิต ขยับยุกยิกอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าอเล็กซ่านะครับ แอบกลัวค้างคาว แต่ภาพที่ฝูงค้างคาวมหึมานี้ ตื่นขึ้นมาพร้อมกันตอนช่วงเช้าๆ แล้วบินว่อนไปบนท้องฟ้าเนี่ย มันเป็นอะไรที่ Amazing จนลืมไม่ลงจริงๆนะครับ แล้วเจ้าค้างคาวแม่ไก่เนี่ยมันไม่ใช่แวมไพร์ดูดเลือดนะครับ แต่มันคือค้างคาวกินผลไม้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ปีกกางทีหนึ่งนะครับ กว้างถึงครึ่งเมตร แล้วพวกมันเนี่ยสำคัญกับระบบนิเวศของป่ามากๆเลยนะครับ เพราะช่วยผสมเกสรช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ คือเป็นชาวสวนแห่งรัตติกาลตัวจริงเลยครับ การที่ได้เห็นพวกมันเนี่ยเป็นสัญญาณเลยว่าป่าตรงนั้นยังอุดมสมบูรณ์สุดๆ หลังจากขับรถเกือบ 4 ชั่วโมงนะครับ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดานะครับคุณผู้ชม แต่มันคืออุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 แล้วก็ยังเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโกด้วย คือโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ด้วยพื้นที่ที่กว้างกว่า 2,168 ตารางกิโลเมตร พูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ มันใหญ่ประมาณอุทยานแห่งชาติเกสโมทีเมลเทนในอเมริกา หรือถ้าให้เทียบง่ายๆ คือใหญ่กว่ากรุงเทพทั้งเมืองอีกนะครับ ที่นี่เลยเป็นบ้านของสัตว์ป่ามากกว่า 320 ชนิด และนกอีก 3,000 สายพันธุ์เลยทีเดียวครับ เอาล่ะครับ ภารกิจหลักของทริปนี้ก็คือการตามหาช้างป่าครับ และการผจญภัยของจริงก็เริ่มขึ้นตรงนี้แหละครับ ไกด์ผู้เชี่ยวชาญพาพวกเขาลัดเลาะเข้าป่าลึก แบบที่ไม่มีทางเดินเท้า ย้ำนะครับว่าไม่มีทางเดินเท้า นี่แหละครับ คือการเดินป่าของจริง ต้องฝ่าดงไม้รกทึบ ปีนข้ามขอนไม้ลื่นๆ และที่พีคที่สุดต้องเจอกับทากครับ ใช่แล้วครับ อเล็กซ่าโดนไปหนึ่งตัวที่ขาได้เลือดกันไปเลยครับ ตอนแรกก็มีกรี๊ดเบาๆนะครับ แต่เธอบอกว่า เออ นี่แหละ มันคือส่วนหนึ่งของประสบการณ์ ใจเธอมันได้มากเลยนะครับ เป็นการประทับตาจากเจ้าบ้านว่ามาถึงป่าที่แท้ทรูแล้ว ระหว่างทางเนี่ย พวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ป่าเยอะแยะเลยนะครับ แค่ขับรถเข้ามาในเขตอุทยานแป๊บเดียวก็เจอกับนกเงือกกรามช้างตัวเบ้อเร่อมาเกาะโชว์ตัวบนกิ่งไม้เหมือนมาต้อนรับเลย ไอ้จะงอยปากเหลืองๆใหญ่ๆของมันเนี่ย เห็นครั้งแรกคือว้าวมาก แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของชะนีมือขาวที่มันเริ่มจากเสียงสูงๆที่ดังก้องไปทั่วป่า ก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นตัวเป็นๆกำลังโชว์ลีลา Olympic monkey โหนตัวจากกิ่งไม้นี้ไปยังกิ่งไม้นู้นอย่างพลิ้วเลยนะครับ คือมันเร็วมากจนกล้องแทบจับไม่ทัน แต่ที่ทำให้ใจฟูและตื่นเต้นที่สุดคือ ถึงจะยังไม่ได้เจอช้างตัวเป็นๆแต่ดันไปเจอร่องรอยครับคุณผู้ชม ทั้งรอยเท้าช้างขนาดมหึมาที่ประทับอยู่บนดินเปียกๆ ทั้งกองมูลช้างที่ยังสดๆใหม่ๆ จนไกด์บอกว่าน่าจะเพิ่งผ่านไปไม่นาน รวมถึงรอยเท้าของกระทิงด้วยครับ เจฟถึงก็บอกว่าเหมือนในหนัง Jurassic Park เลย คือมันให้ความรู้สึกว่าเจ้าของรอยเท้าเนี่ยตัวมันใหญ่มากๆ แล้วเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อกี้ และอาจกำลังมองเราอยู่หลังพุ่มไม้ไหนสักแห่งก็ได้ โคตรตื่นเต้นเลยนะครับ หลังจากเดินป่าสุดทรหด พวกเขาก็ได้พักเหนื่อยที่น้ำตกเหวสุวรรณ ถึงแม้ว่าตอนที่ไปจะเป็นช่วงฤดูแล้ง น้ำเลยไม่เยอะมาก แต่ก็ยังสวยและให้ความรู้สึกสงบมากๆเลยนะครับ คืนนั้นพวกเขาก็พักที่บ้านพักของอุทยานครับ เป็นบ้านไม้สไตล์เรียบง่าย ไม่มีแอร์ มีแค่พัดลม แล้วที่พีคคือมีปลั๊กไฟแค่รูเดียว อันนี้คือบทเรียนของสายดิจิทัลเลยนะครับ ว่าในหนึ่งคืนคุณจะชาร์จกล้อง ชาร์จมือถือ power bank หรือจะเปิดพัดลม เลือกเอาได้อย่างเดียว และแน่นอนว่าการนอนกลางป่าก็ต้องเจอเพื่อนบ้านเป็นธรรมดา อเล็กซ่าเจอแมงมุมในห้องน้ำหนึ่งตัว เป็นการตอกย้ำว่า เธอจ๊ะ เธอได้เข้ามาอยู่ในบ้านของพวกเราเหล่าสรรพสัตว์อย่างแท้จริงแล้ว และแล้วนะครับ วินาทีประวัติศาสตร์ วินาทีที่ทำให้น้ำตาแตกก็มาถึงครับ หลังจากตามหากันมาเกือบ 2 วัน ในช่วงบ่ายของวันที่ 2 ตอนที่บรรยากาศเริ่มจะท้อๆแล้วว่าทริปนี้สงสัยจะคว้าน้ำเหลวซะแล้วมั้ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ ไกด์ของพวกเขาได้รับแจ้งจากวิทยุว่ามีคนเจอโขลงช้างป่าอยู่บนถนน เท่านั้นแหละครับ ทุกคนรีบวิ่งขึ้นรถ มุ่งหน้าไปที่นั่นทันที เจฟบอกว่าหัวใจของเขากับอเล็กซ่าตอนนั้นคือเต้นรัวแบบจะทะลุออกมานอกอกเลยครับ พอไปถึงภาพที่เห็นคือรถหลายคันจอดรออยู่ข้างหน้าแบบเงียบกริบ ทุกคนดับเครื่องยนต์ ทุกคนแทบจะหยุดหายใจ มีแต่เสียงลมหายใจกับเสียงจักจั่นในป่า ทุกสายตาจับจ้องไปที่โค้งถนนข้างหน้า แล้วโขลงช้างป่าที่นำโดยแม่ช้างตัวใหญ่ ก็ค่อยๆก้าวเท้าออกมาจากแนวป่า ตามมาด้วยลูกช้างวัยกำลังซนอีกหลายตัว ที่เดินคอเคลียไม่ห่าง พวกมันเดินเรียงแถวกันข้ามถนนอย่างช้าๆ สง่างาม ไม่ได้สนใจรถหรือมนุษย์ที่ยืนดูอยู่เลยแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าถนนเส้นนี้เป็นแค่ทางเดินเล่นในสวนหลังบ้านของพวกมันเท่านั้น วินาทีนั้นเองครับคุณผู้ชม อเล็กซ่ากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้ว เธอเอามือปิดปาก น้ำตาอาบแก้ม ความตื้นตันใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจฟเล่าว่าอเล็กซ่าเคยพูดไว้ตลอดว่า ถ้าได้เจอช้างป่าตัวเป็นๆ เธอต้องร้องไห้แน่ๆ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับ มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจนะครับ แต่มันคือน้ำตาแห่งความสุข ความปิติ ความอัศจรรย์ในใจ ที่ได้เจอกับสัตว์ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามขนาดนี้ ใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี อยู่ในบ้านตามธรรมชาติของพวกมันจริงๆ พร้อมกับลูกๆตัวน้อยๆที่เดินตามไม่ห่าง มันเป็นภาพที่ทรงพลัง และประทับใจจนลืมไม่ลงจริงๆครับ พวกเขาบอกว่านี่แหละคือช่วงเวลาพิเศษที่สุดในการมาเที่ยวเอเชียครั้งนี้เลย ทริปนี้ของเจฟกับอเล็กซ่านะครับ เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่าเสน่ห์ของเมืองไทยไม่ได้มีแค่ทะเล ความเหนื่อยล้าจากการเดินป่า ความร้อนชื้น หรือแม้กระทั่งการโดนทากกัด มันคุ้มค่าทุกนาทีเมื่อเทียบกับการได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง และได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งสัตว์ป่าอันน่าทึ่ง ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสลองเปลี่ยนบรรยากาศจากไปทะเล มาสัมผัสความมหัศจรรย์ของผืนป่าที่เขาใหญ่ดูนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะได้เจอกับช่วงเวลาสุดประทับใจจนน้ำตาไหลแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ เรื่องราวของเจฟกับอเล็กซ่าก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่ทัชใจมากๆเลยนะครับ แล้วพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวต่างชาติที่ได้ดูก็อินสุดๆเลยครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาคอมเมนต์ว่าอะไรกันบ้าง มาที่คอมเมนต์แรกเลยครับ ท่านนี้เหมือนจะเป็นทหารผ่านศึกเขาเล่าความหลังให้ฟังว่า ช่วงปี 1970 ถึงปี 1972 ผมประจำการอยู่ที่โคราช ตอนนั้นมีโอกาสขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเขาใหญ่ ตอนนั้นแทบไม่มีคนไปเที่ยวเลย มันยังดิบและเป็นธรรมชาติมากๆ พอเข้าหน้าฝนนะ น้ำตกสวยมาก อากาศก็เย็นสดชื่น มีเรื่องที่น่าสนใจคือบรูซลีเคยมาถ่ายหนังที่เมืองปากช่องด้วยนะ แล้วก็มีฟาร์มโชคชัยที่เลี้ยงวัวจากเท็กซัส โดยใช้คาวบอยคนไทย ผมยังจำได้เลยว่าเคยเห็นช้างครั้งแรกบนถนนมิตรภาพ มันเดินของมันอยู่เฉยๆ ไม่รู้ว่าเป็นช้างป่าหรือช้างเลี้ยงนะ แต่นี่ก็ผ่านมา 50 ปีแล้ว แต่ความสง่างามของธรรมชาติที่นั่น เป็นอะไรที่ผมไม่มีวันลืมเลยจริงๆ ท่านต่อมานะครับบอกว่าผมรัก reaction ที่โคตรจริงใจของอเล็กซ่าตอนที่เธอเห็นช้างมากๆเลย ส่วนคนนี้นะครับก็อินไปด้วยเขาบอกไว้ว่า ผมเพิ่งใช้เวลาทั้งวันวาดรูปช้างที่สวนสัตว์ซานดิเอโก ถ้าผมได้ไปเห็นพวกมันได้รับการปกป้อง เป็นอิสระและอยู่ในป่าแบบนั้น ผมก็คงจะร้องไห้เหมือนกัน คอมเมนต์นี้ให้ความรู้เพิ่มเติมครับ เขาบอกไว้ว่า เจ๋งมากเลย เห็นได้ชัดว่าประเทศไทยมีอุทยานแห่งชาติเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากออสเตรเลีย และพื้นที่ประมาณ 12% ของประเทศก็เป็นอุทยานแห่งชาติด้วย มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์ด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า ตอนที่คุณเจอช้าง ผมนี่ตบมือให้เลย ดีใจกับคุณด้วยนะ คุณโชคดีมากๆ ผมเป็นคนไทยไปที่นั่นหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยเจอเลย ท่านนี้ก็บอกว่าเขาใหญ่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนไทยที่ยังใหม่มากๆเลยนะ ผมทึ่งมากที่มันยังคงเป็นความลับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ และคอมเมนต์สุดท้ายที่อยากหยิบยกมาครับ เขาฝากข้อคิดไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกไว้ว่า ได้โปรดจดจำความรู้สึกนั้นไว้ มันเป็นโลกคนละใบกันเลย ระหว่างการเห็นช้างในสวนสัตว์ กับการได้เห็นช้างท่องไปอย่างอิสระเสรีในป่า นี่แหละครับคุณผู้ชม มันคือความรู้สึกที่เงินซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ การได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเขาเองจริงๆเนี่ย แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยมีประสบการณ์เจอสัตว์ป่าแบบจังๆแบบนี้บ้างไหม หรือถ้ามีโอกาสอยากไปเที่ยวเขาใหญ่กันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ